พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอาทิตย์ที่ 5 มกราคม คริสตศักราช 2025 คำพยานชีวิตโดยคุณกีเดียน ไอโดวู โอโย ประเทศไนจีเรีย ในหัวข้อเรื่องผู้อารักขาที่ซื่อสัตย์ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรม1โครินธ์บทที่ 4 ข้อ 2 ฝ่ายผู้อารักขาเหล่านั้นต้องเป็นคนที่ไว้วางใจได้ทุกคน คุณกีเดียน ไอโดวู เป็นพยานว่า
ผมรับใช้เป็นผู้ต้อนรับที่คริสตจักรของเรา เช้าวันอาทิตย์วันหนึ่ง ระหว่างการนมัสการ ขณะที่ผมทำหน้าที่ต้อนรับ ผมรีบเดินไปที่ด้านหลัง เพื่อไปรวบรวมถุงถวาย ผมเอามือสอดเข้าไปในถุงถวาย เพื่อตรวจสอบว่าถุงถวายได้เอาเงินออกหมดแล้วทุกถุง ผมได้พบธนบัตรไนราของไนจีเรีย 1,000 ไนรา เป็นแบงค์ใหม่อยู่ในถุง ผมถูกล่อลวงให้หยิบมันออกมาเก็บไว้เอง แต่โดยพระคุณของพระเจ้า ผมสามารถเอาชนะการล่อลวงนั้น และพิสูจน์ว่าผมเป็นผู้อารักขาที่ซื่อสัตย์ พระเยซูตรัสกับเหล่าสาวกของพระองค์ว่า คนที่สัตย์ซื่อในของเล็กน้อย จะสัตย์ซื่อในของมากด้วย และคนที่อสัตย์ในของเล็กน้อย จะอสัตย์ในของมากเช่นกัน ในการเป็นผู้อารักขาของประทานของพระเจ้า ผู้นั้นจะต้องสัตย์ซื่อยำเกรงพระเจ้า และภักดีต่อพระองค์ ไม่ใช่รับใช้เพื่อเห็นแก่สิ่งของภายนอก หรือเพื่ออวดตัวเองเท่านั้น ความสัตย์ซื่อไม่เพียงแต่ในกิจกรรมหรือหน้าที่ที่โบสถ์เท่านั้น แต่จะต้องสัตย์ซื่อในการดำเนินชีวิตประจำวัน ต้องปฏิบัติทั้งกับคนในครอบครัว กับเพื่อนบ้าน ในโรงเรียน และที่ทำงานด้วย พระเจ้าจะทรงอวยพระพรเราในการเป็นผู้อารักขาที่สัตย์ซื่อ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าสามารถถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ด้วยการเป็นผู้อารักขาที่ซื่อสัตย์ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ต้อนรับในคริสตจักร ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย สัตย์ซื่อต่อพระองค์ในทุกด้านของชีวิต อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ